วันนี้นะครับผมอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ในนามประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะครับได้นำผู้เสียหาย จาก ความเสียหายที่ได้ดำเนินการซื้อทองคำ ขายทองคำกับ SCT นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในสมาคมทองคำ โดยพวกเขาเหล่านี้โดยภาพรวมก็คือเสียหายมาจาก การซื้อทองแล้วไม่ได้ทอง การขายทองแล้วไม่ได้เงิน หรือการฝากทองแล้วก็ไม่ได้คืน นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีอ้างเรื่องแอปพลิเคชันสำหรับการซื้อขายทองคำด้วยนะครับ ในช่วงเวลาระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผู้เสียหายเหล่านี้เนี่ยได้ถูก ชักชวนให้เซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความ แล้วก็อ้างว่าจะผ่อนจ่ายนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะไปลดจำนวนของคนที่เป็นรายเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อทำให้ปลีกเบี่ยงจากคดีความอาญาให้เป็นคดีความแพ่งนะครับ ในชั้นนี้เนี่ยทางผู้เสียหายและพวกเรามีความเคลือบแคลงสงสัยและมีความเชื่อว่า กรณีนี้น่าจะเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการรอระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เรามีความรู้สึกว่า ทางผู้เสียหายมีความเดือดร้อนใจว่า กรณีนี้อาจจะทำให้ ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยสามารถหลบหลีกหรือทำการโยกย้ายทรัพย์สินให้สูญหายไปทั้งหมดจนไม่สามารถ ได้กลับคืนมาในท้ายที่สุดหรือไม่นะครับดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราจึงมา ด้วยเหตุผล 3 ประการ ประการที่1เนี่ยเราต้องการ มาสอบถามความคืบหน้าแห่งคดี ว่าขณะนี้เวลาล่วงเลยมานานนะแล้วเนี่ยนะครับความคืบหน้าของคดีเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งณขณะนี้เมื่อสักครู่นี้ยังเปิดแอปพลิเคชันได้อยู่เลยแสดงว่ายังเปิดโอกาสให้คนมาลงทุนทองอยู่ยังมีโอกาสมาขายทองอยู่มีโอกาสมาซื้อทองอยู่สำหรับคนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อเพิ่มเติมอีกนี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ที่เรามาดำเนินการในวันนี้เพราะเราเห็นว่ามีความจำเป็นจะนอกจากสอบถามความคืบหน้าแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะยื่นคำร้องเพิ่มเติม เพื่อให้สอบสวนบุคคลเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง กับพฤติการต่างๆเนี่ยถึง 8 คนนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่มีการแบ่งกิจกรรมในบุคคลต่างๆเหล่านั้นนะครับในการซื้อขายทองคำฝากขายฝากทองคำ แล้วก็รวมสุดท้ายทั้งซื้อทั้งขายและชักชวนเข้ามาเป็นลูกค้ารวมถึงขั้นตอนการโอนเงินการหลอมเงินการหลอมทองคำเป็นต้น ทั้งหมดเหล่านี้เราต้องการให้สอบทั้งหมด 8 คนและให้ดูเส้นทางทางการเงินเพราะเห็นว่าเวลาล่วงเลยมานานแล้วเราก็อยากจะทราบว่า บุคคลที่เราให้สอบเพิ่มเติมเหล่านี้ตำรวจได้สอบหรือไม่ได้สอบ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ความเสียหายเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า700 ล้านบาทมีคนเสียหายจำนวนมากแต่กลับไม่มีความ คืบหน้าอะไรเอาจริงๆแล้วแม้แต่สมาคมทองคำก็เงียบเกินไป กับกรณีนี้ทำให้ไม่สร้างความตื่นรู้และความตระหนักระมัดระวังให้กับประชาชนกรณีนี้นะครับ อันที่3ที่เรามาในวันนี้นอกจากให้ติดตามความคืบหน้าแล้วก็ให้สอบเพิ่มเติมแล้วเราก็หวังว่า สิ่งใดที่ทางตำรวจนะครับ เห็นว่าจะเป็นประโยชน์หรือต้องการสอบเพิ่มเติมเราต้องการให้เร่งรัดคดี คำว่าเร่งรัดคดีเราก็ต้องการให้ออกทั้งหมายจับอายัดบัญชี เพื่อบรรเทาความเสียหายให้กับผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดก่อนที่ทรัพย์สินเหล่านี้อาจจะสูญหายไปในท้ายที่สุดครับ
อาจารย์คะเท่าที่ดูเหตุผลของร้านที่บอกว่า SCT ตรงเนี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาขาดสภาพคล่อง
ครับ
เท่าที่อาจารย์มองสถานการณ์ดูฟังขึ้นไหมคะ
คือข้อที่1เนี่ยนะครับเมื่อเขาฝากทองคำ หรือซื้อทองคำเขาต้องได้ทองคำการที่คุณชักชวนให้เขาซื้อบอกว่าราคาถูกกว่าแต่ฝากกับเขาไว้ หรือมีช่วงระยะเวลาส่งยืดเยื้อออกไปมันก็ส่อเจตนาว่าซื้อ มาให้ประชาชนสามารถซื้อได้ต่ำกว่าราคาตลาด หรือการขายทองคำก็อ้างว่า จะให้ราคาขายสูงกว่าราคาตลาด หรือแม้กระทั่งการฝากทองคำก็คิดว่าการหลอมทองคำก็คิดค่าใช้จ่ายต่ำกว่าตลาดแต่ขอให้ฝากเอาไว้ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นพฤติการที่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองนั้นเอาเงินลงทุนไปทำอะไร แสดงว่าเจตนาของผู้ที่เอาเงินมาซื้อเอาทองมาฝากเอาทองมาขายเนี่ย ไม่ได้ดำรงเจตนาตามที่ผู้ซื้อผู้ขายผู้ฝากเหล่านั้นต้องการเลยเจตนามีความคิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคนเสียหายจำนวนมากที่โดนแบบเดียวกันทั้งหมด การอ้างว่าขาดสภาพคล่องทางการเงินไม่ได้ เพราะคุณอยู่ในสมาคมทองคำ คุณจะไปลงทุนสิ่งอื่นนอกเหนือจากเจตนารมณ์ในการให้เงินให้ทองและฝากทองไปทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ เพราะคุณเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์อย่างชัดเจน การอ้างอย่างนี้เพื่ออ้างสภาพคล่อง ยังมีพฤติการว่าขาดสภาพคล่องแล้วยังเปิดให้คนมา แอปพลิเคชันในการซื้อขายทองคำต่ออีกได้ยังไงครับ หรือชวนลูกคนให้ทุกคนมาซื้อทองคำต่อฝากทองไว้ต่อจนปัจจุบันในแอปพลิเคชันได้อย่างไรนอกจากนั้นเรายังพบว่าคนเหล่านี้เนี่ยถูกชักจูงให้มาเซ็นสัญญา แล้วก็หลายคนตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะครับ ถูกดีดออกจากการประสานงานและการพูดคุยในการสื่อสารของทางบริษัททั้งหมดอย่างนี้มันส่อเจตนา ไม่ใช่เพื่อการแก้ปัญหา แสดงว่าส่อเจตนาที่จะไม่พูดคุยกับคนเหล่านี้และเลือกพยายามทำให้เบี่ยงจากคดีความอาญา ให้เป็นคดีความแพ่งในสายตาผู้เสียหายพวกเขามองว่ามันเป็นเล่ห์เพทุบายในการเบี่ยงคดีมากกว่าครับ
ใช่ครับเขามีความพยายามที่จะเคลียร์รายย่อยๆให้มีการ
ใช่ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามเคลียร์รายย่อยๆ เพื่อให้จำนวนของผู้เสียหายมันลดลง แต่เรียนให้ทราบว่าจำนวนขนาดนี้ มันเกิน5คนนะครับ ยังไงมันก็เป็นประชาชนกลุ่มใหญ่ที่รับความเสียหาย ที่ภาครัฐจะเพิกเฉยไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเคลียร์จำนวนเนี่ยเท่าที่เราประเมินดูแล้วหลายท่านบอกว่ามันไม่น่าเกินล้านด้วยซ้ำไป เทียบกับความเสียหาย700ล้านมันเป็นคนละเรื่องกันและหลายท่านในนี้เริ่มติดต่อไม่ได้แล้วประสานไม่ได้ถูกเด้งออกจากกลุ่มเป็นต้นก็แสดงถึงเจตนาว่ามีเจตนาหลีกเลี่ยงในการแก้ไขปัญหา นะครับและเรื่องนี้เนี่ยผู้บริหารจะไปอ้างอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะตัวเองเป็นเจ้าของนิติบุคคล ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
บริษัทเขาที่แถลงการออกมาบอกว่าเขาจะคุยกับ ให้ผู้บริการลูกค้าเขาเนี่ย เดือนเมษาตลอดเดือนเมษามีไหมครับ
ก็มีการดำเนินการเรียกประชุมจริง และก็มีความพยายามในการที่จะอ้างให้เซ็นสัญญาขออภัย มีความพยายาม ในการจะอ้างไปเซ็นสัญญาปณีประนอมยอมความกันโดยจะชำระบางส่วนให้ แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงก็ไม่มีเหตุการณ์การชำระเงินอย่างนั้นจริง นะครับก็แสดงว่าหวังว่าจะเซ็นสัญญาเปลี่ยนจากอาญาให้เป็นแพ่ง น่าจะเป็นแท็ก ติกในทางคดีความมากกว่าเจตนารมณ์ที่จะทำการแก้ไขปัญหาเยียวยาผู้เสียหายเหล่านี้ครับ
ตั้งแต่26 มีนามีใครได้ทองที่เราไปฝากไว้คืนไหม
มีใครได้คืนบ้างไหมครับ
ใครได้ทองที่ฝากไว้คืนยกมือ
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เอาอย่างนี้มีใครได้ฝากทองแล้วได้ทองคืนมีไหมครับในนี้ยกมือหน่อยครับ
ไม่มีค่ะ
มีใครไม่ได้คืนยกมือหน่อยครับ มีใครไม่ได้เงินคืนบ้างครับยกมือครับ
ยกไว้ก่อนนะครับ
เห็นได้ว่าคนเหล่านี้เนี่ย ซื้อทองไม่ได้ทองขายทองก็ยังไม่ได้เงิน ฝากทองก็ไม่ได้คืนที่ยกมือเนี่ยคือ ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะฉะนั้นการอ้างว่าความพยายามในการเคลียร์แก้ไขปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นกับบุคคลเหล่านี้ครับ นะ
ตัวแทน ร้านทองรายย่อยไหนคนใดที่จะสามารถจะ
จะพูดไหม
ให้ข้อมูลได้
ผู้เสียหายเชิญครับสักคนหนึ่งมาพูดครับ
มาสักคนหนึ่งมาสักคนหนึ่ง
พูดเอง
เชิญเลยครับมาเลยครับมา
ป้าเดินเลย
ต้องปรับไมค์แล้ว
ค่ะคือที่ร้านนะคะคือได้รับการติดต่อ
ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ลำลูกกาค่ะคลอง8ลำลูกกานะคะ คือเราอ่ะได้รับการติดต่อจากเขาเมื่อเดือนพฤษภาคมเมื่อปี 2567 นะคะ แล้วเราเองเนี่ยซึ่งปกติเราก็ซื้อขายอยู่ที่อื่นนะคะ ที่ร้านในกรุงเทพนี่แหละค่ะแต่ทีนี้ว่ามาถึงช่วงระยะที่พฤษภาคมเขาก็มาจีบเราอะนะจีบเราแล้วก็ให้ราคาเราดี เราก็คิดว่า เรามีหนี้สินอยู่อะนะคะก็กู้ธนาคารมาเพื่อ มาหมุนในกิจการแล้วทีนี้เราก็เห็นว่าเขาให้ ดีขึ้นให้เรามากขึ้นมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะคะเราก็คิดว่าอย่างน้อยๆก็มาช่วยในเรื่องของดอกเบี้ย ก็เลยหันไปค้าขายกับเขาโดยเอาทองไปขายกับเขาคือเราเอาทองเก่าอะนะคะไปขายกับเขา แล้วก็ แรกๆดีเขาก็ให้เงินเราอะตรงตามเวลาดีอะนะคะ คือ มาช่วง ปีใหม่เขาก็จะมีการ ผัดผ่อนจากเราจากเป็น ให้สดเลยมาเป็น1วัน2วัน3วัน5วัน แล้วก็มาเดือนมีนาคมนี้นะคะ เขาขอเป็น7วันคือลูกชายอ่ะเอาทองไป ให้ไปส่งเขาอะนะวันที่18มีนาคมแล้วเขาก็นัด25มีนาคมแต่เขาก็ไม่โอน เขาไม่ได้โอนแล้วก็โทรไปถามเขาเขาก็บอกว่าขอเป็น26เขาก็ไม่ได้โอนมาอีก เราก็เลยติดต่อไป แล้วบอกว่าอย่างนั้นเราจะไปเอาเงินกับเขาที่วันที่26นั้นนะคะเขาบอกไม่ต้องมาหรอกเขาปิดร้านตั้งแต่บ่าย 2แล้ว แล้ววันที่27สามีกับลูกกันนะคะก็ตรงไปที่ร้านวันที่27มันเขาก็ปิดตั้งแต่วันที่26บ่าย 2ตั้งแต่นั้นยังไม่ได้เปิดเลยนะคะแล้วเราก็ไม่ได้รับเงินแล้วก็ไม่ได้รับทองที่เรา จากเอาทองไปเพื่อจะขายให้เขาแล้วก็เอาทองไปเพื่อจะแลกเป็นทองแท่งกลับมาอะไรเนี้ยให้เขาหลอมให้เราอะนะคะ เนี่ยก็ไม่ได้รับอะไรทั้งหมดมาเลยตั้งแต่นั้นมา
กี่บินครับที่ติดค้างไว้ ในส่วนของเรา
1 บินค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่
8.4 ล้านโดยประมาณค่ะ ค่ะก็ตามนี้นะคะ
ไม่เขาก็ไม่ติดต่ออะไรใช่ไหม
ไม่ได้ติดต่ออะไรทั้งหมดด้วยนะคะ
ถ้าเขาดูอยู่แม่อยากจะฝากบอกอะไรถึงทางบริษัทไหมคะว่า
ก็ขอบอกว่าให้ทาง SCT นะคะ ขอให้ คืนเราเลยเถอะค่ะเพราะว่าเราเดือดร้อนมากนะเพราะว่าเราก็เพิ่งไปกู้เงินมาเพื่อมาหมุนก็ต้องการความแก้ไขสภาพคล่องในกิจการเหมือนกัน ก็ขอให้คืนพวกเราเลยค่ะทุกคนเนี่ยเดือดร้อนกันทั้งนั้นนะคะอย่างเราเองเนี่ยอย่างลองคิดดูซิว่ากู้เงินมาเพื่อแก้ไขกิจการแต่คุณกลับมาไม่จ่ายเราอย่างนี้นะคะเราเดือดร้อนมากนะคะคุณก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่มีคุณมี แต่ขอให้ คืนพวกเราเถอะค่ะทุกคนที่ค้าขายอ่ะไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบายกันทุกคนทุกร้านนะคะก็ลำบากแล้วก็เดือดร้อนกันทั้งนั้นนะคะเดือดร้อนกันจริงๆนะคะ
วันนี้มาเนี่ยอยากให้ตำรวจทำอะไรครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้
มากันหลายรอบแล้วเนี่ย
เร่งรัดคดีหนึ่งเรียกให้เขามาเพื่อมาคุยเพื่อจ่ายอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอยากได้เลยนะก็อยากคืนเราแต่ถ้าสองก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการ เรียกเขา จับเขา หรือไม่ก็ต้องลงโทษเขาแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเขามีเจตนาที่จะไม่จ่ายเราเลยนะคะที่ผ่านมาไม่มีเคยติดต่ออะไรเราเลยเราก็อยากจะให้เขาได้รับโทษบ้างอะไรนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับเรากับพวกเราในกลุ่มของเราเนี่ย มันก็กว้างขวางแล้วเขาก็แสดงความ คือต้องการจะโกงพวกเราจริงๆเลยล่ะเพราะไม่ติดต่ออะไรทั้งนั้นเลยไม่คืนไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งนั้น
ร้านยังเปิดไหมครับที่ลำลูกการ้านยังเปิดอยู่
ของเรายังเปิดอยู่เพราะว่าเราก็ต้องหมุนไปถ้าไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าของเราก็จะ เดือดร้อนด้วยนะคะ
มีใครอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมไหม
ค่ะค่ะ
จะพูดอะไรเพิ่มเติมครับเชิญอยากพูดไหม
ใค รอยากจะ
มาแล้วสื่อมาแล้วเนี่ยมา
เอาวันนี้สื่อมาเยอะเอาใครอยากจะ
ขอบคุณ
เชิญครับเชิญครับ
เล่าเรื่องราวของเราให้ฟังเอาอยู่ตรงกลางเลยยืนตรงกลางยืนตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
เป็นร้านค้าหรือไงหรือเพจ
แนะนำตัวด้วย
เป็นร้านค้าร้านทองค่ะ
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่สมุทรสาครค่ะ
ก่อน
ก็คือตอนแรกอ่ะไม่รู้จัก SCT ทีนี้ก็มีเซลล์กับคุณพิพัฒน์มาเดิน หน้าร้านมาหาที่หน้าร้านมาชวนสมัครเทรดทองเป็น Gold Spot อะค่ะ ก็ตอนแรกเขามาชวนก็ไม่สนใจเขาก็เหมือนมาซื้อ น่าจะเกินชั่วโมงอะค่ะ จนคุณแม่บอกว่าช่วยเขาสมัครก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าเกรงใจด้วยอะไรเงี้ย
เขาตื้อยังไงคะ
ก็คือแบบว่าอันเนี้ยมันเป็นแอปตัวใหม่ ร้านอื่นยังไม่มีเป็นเหมือนเทรด Gold Spot โดยที่ไม่ต้องเสียเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเทรดง่ายกว่า ไม่ต้องมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นลงอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยเปิดไปสองบัญชี เวลาเปิดบัญชีอะเขาให้วางเงินหลักประกัน เราก็เลยวางเป็นของเรากับคุณแม่ ก็บัญชีเราวางเป็นเงินหลักประกัน บัญชีคุณแม่วางเป็นทองหลักประกัน เราก็เทรดมาเรื่อยๆ ก็ปกติ จนเดือนมีนาค่ะ อยู่ดีๆ ก็คือโทรติดต่อไม่ได้เลย แอปปิด เราก็มี แบบว่าซื้อขาย position อยู่ใน account เราก็คือปิด เราซื้อขายไม่ได้ ทีนี้เราก็ร้อนใจติดต่อ เซลล์ที่เคยติดต่อได้ไม่รับสาย โทรไปบริษัทไม่รับสาย จนประมาณอีกวันต่อมาเขาพิมพ์มาว่าบริษัทขาดสภาพคล่อง ก็คือจะตลาดปิดจะเทรดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยทวงเงินประกันกับทองประกัน
เอาไมค์ลงเลย
ที่เราฝากไว้คืนก็คือไม่คืน ติดต่อไปหลายทีตั้งแต่มีนาเมษาจนพฤษภาเขาติดต่อมา ว่าจะคืนเงินหลักประกันประมาณแสนกว่าบาท แต่ว่าทองหลักประกันอีกบัญชียังไม่ถึงคิว ทองหลักประกันประมาณล้านกว่าบาท ยังไม่ถึงคิว จะคืนให้แค่เงินอย่างเดียว ให้เราเซ็นรับว่าให้เราเซ็นก่อนเขาถึงจะโอนเงินมาให้ว่าถ้าเราเซ็นแล้วเนี่ยเราจะไม่ดำเนินคดีทางแพ่งหรืออาญากับบริษัทเลย ทีนี้เราก็บอกว่าเราไม่เซ็นคือ เราอะอยากได้เงินก่อนเราถึงเซ็น เพราะว่าถ้าเซ็นไปก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอะค่ะ ทีเนี้ยเขาก็ส่งข้อความกลับมาว่า ถ้าคุณไม่เซ็นเนี่ย ถือว่าคุณสละสิทธินะ เราก็งงว่าแบบเอาเงินของเราทำไม เราไม่เซ็นเราถึงต้องหมายถึงว่าเราต้องสละสิทธิ์ คือเราต้องเซ็นภายในระยะเวลาที่กำหนดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นรู้ก็คือว่าลงไปเท่าไหร่อะคะลง
ก็รวมกันประมาณล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
ค่ะ รวมเงินกับทองที่ฝาก
แต่หลังจากเกิดเรื่องแล้วรู้ว่าเขาเหมือนปิดขาดสภาพคล่อง เขาพยายามติดต่ออะไรมาไหม
ไม่ติดต่อเราต้องติดต่อไปต้องไลน์ไปก็จะมีคนตอบไลน์ค่ะ
เขาตอบว่า
ว่าเดี๋ยวตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ภายในเดือนเมษาแล้วก็เงียบ พอพฤษภาติดต่อไปก็คือจะเคลียร์ไอ้บัญชีที่เงินฝากน้อยๆอะค่ะ ให้เราเซ็นไปก่อน ค่ะ
หลังจากมาแจ้งความแล้วอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าความคืบหน้าเขามีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ ต้องติดต่อไป ก็จะตอบมาว่ากำลังดำเนินการ เดี๋ยวจะติดต่อมา
เราได้บอกเขาไปไหมคะว่าตอนนี้เราดำเนินการถึงตำรวจแล้วอะไรเงี้ย
บอกค่ะบอกค่ะ
แล้วเขาตอบว่ายังไง
เขาก็ค่ะ เดี๋ยวจะดำเนินการให้ เดี๋ยวจะติดต่อกลับไป แค่นี้เหมือนบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะใช้ ชดใช้
อาจารย์ช่วยสรุปเลยครับ เอาป้ายอะไรมากันนะดูหน่อยดิ เดี๋ยวขออีกคนครับขออีกคน ไวเลยไวเลยทำเวลา
เดี๋ยวขออีกคนนึงมีคนหนึ่งเชิญครับ
พี่ว่ามาเลยร้านทองมันเป็นไร
ว่ามาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับ ตอนเราจะซื้อจะขายอะครับ เราก็ตรวจสอบบริษัทนะครับ ว่าอย่างดีแล้วมีทุนจดทะเบียน105 ล้านแล้วครับ แล้วก็เป็นสมาชิกของสมาคมค้าทอง ซึ่งเราไม่ได้ซื้อขาย ในจุดที่เสี่ยง แล้วคิดว่าเราปลอดภัยแล้ว อย่างกับพี่พงษ์นะครับพี่พงษ์เอาทองเก่าทองเก่าก็คือทองสร้อยครับ เอาไป refine คำว่า refine ก็คือเปลี่ยนจากตัวสร้อยให้เป็นทองคำแท่ง ซึ่งวัตถุดิบนะครับ เราส่งมาให้เขาแล้ว เขาแค่มีหน้าที่สกัดให้เป็นทองแท่งออกมา มีหน้าที่สกัดแค่ให้เป็นทองแท่งออกมา แต่ว่าหลังจากพี่พงษ์เขาส่งทองรูปพรรณเก่าไปทั้งหมด 13 โล ส่งไปแล้วนะครับ แทนที่เขามีหน้าที่ในการสกัดให้บริสุทธิ์และกินค่าบริการ แต่กลับว่าถึงเวลาที่นัดชำระนัดส่งทองแท่งคืน กลับไม่มีทองให้ อันนี้เป็นเคสที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเราได้ส่งวัตถุดิบหลักให้ไปแล้ว ครับผม ก็ยังไม่ได้คืน
การส่งมอบของเราไปเนี่ยเราไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้เขากรรมสิทธิ์ยังเป็นของเราอยู่เขาเพียงแต่มีหน้าที่ สกัดให้เป็นทองคำแท่งแล้วเราก็ได้จ่ายค่าดำเนินการให้เขาแล้วนัดวันส่งมอบแล้วเขาอ้างเหตุผลว่าเนื่องจากสภาพบริษัท บริษัทขาดสภาพคล่องซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลขาดสภาพคล่องเขามีหน้าที่แค่ส่งมอบสินค้า ของผมคืนมา ของมีค่าของผมคืนมาเท่านั้นเองแต่เขาปฏิเสธการส่งมอบนั่นคือแสดงเจตนายักยอกฉ้อโกงโดยชัดเจนเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการซื้อขายผมไม่ได้ส่งมอบกรรมสิทธิ์ ของผมให้เขา ถ้าอย่างเงี้ย
พี่
ก็คือ
พงษ์ไปติดต่อ SCT เขาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ติดต่อผมติดต่อตั้งแต่เดือนมีนาครับ
มีนาปีที่แล้ว
ใช่มีปีนี้ครับปีนี้
ปีนี้เหรอ
ครับแล้วเขาก็ปฏิเสธวันส่งมอบ
อ๋อก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
ใช่ครับก็ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับแต่พฤติกรรมความผิดเขาเกิดขึ้นตั้งแต่วันปฏิเสธการส่งมอบผมแล้วเขาจะอ้างเหตุผลว่าขอตรวจสอบสภาพ ในบริษัทซึ่งมันเป็นเหตุผลในการกล่าวอ้างแก้ตัวเองให้พ้นผิด
13 กิโลเนี่ยเป็นทองของใคร
เป็นทองไทยครับผมทองของ
เป็นทองของเรา
ผมเองครับผม
หรือของลูกค้า
ของผมที่ผมเก็บไว้เป็นทอง
เก็บสะสมไว้เองนะของส่วนตัวเรานะ
ใช่ใช่ครับผมใช่เป็นกรรมสิทธิ์ของผมครับ ครับผมแต่ว่า
โอเคนะแต่ว่าอะไรจะพูดให้จบไหม
ผมอยากให้ พวกเราเห็นว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยแสดงเจตนาฉ้อโกงเพราะว่า ไทม์ไลน์ตั้งแต่เขาผิดนัดชำระคนแรกมา และคนหลังๆมาครับก็ยังแสดงพฤติกรรมทำต่อมาคือถ้าคุณหยุดการกระทำความผิด มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ยาวมาขนาดนี้ซึ่งมีผู้เสียหายหลายคนจำนวนเงินมหาศาลขนาดนี้แสดงบ่งบอกถึงว่าคุณกระทำโดยเจตนาอยู่แล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวผู้เสียหายที่เหลือถ้าเกิดใครอยากจะเล่าให้
เดี๋ยวผมขอทิ้งท้ายนิดนึงครับ
นักข่าวเดี๋ยวค่อยหลังไมค์ที
ครับครับ
เชิญ
เอาว่ามาเลย
ครับ ผมขอทิ้งท้ายนิดนึงครับ การผมเป็นร้านทองนะครับ การซื้อขายทองคำแท่งอะครับ โอกาสขาดทุนอะเรียกว่าแทบไม่มีเลยครับ เพียงแค่เราซื้อมาขายไปเท่านั้น พอใจในส่วนต่างกำไรเพียงเล็กน้อย เว้นเสียว่า เราจะเอาส่วนต่างของทองไปทำอย่างอื่น ในทางช่องทางที่แบบว่าขาดธรรมาภิบาลนะครับ ก็จะทำให้ เกิดโอกาสขาดทุนได้มากครับ
มี
ขอบคุณครับ
แล้วร้านแล้วบริษัทเนี่ยมีกรรมการเป็นร้านทองใหญ่ๆของแต่ละจังหวัด อย่างร้านทองแสงมณี
ใช่ครับร้านทองแสงมณี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อเขา อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อเขา
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาเป็นกรรมการจริง
รู้แล้วครับแต่สื่อมวลชนไม่สามารถนำเสนอ
เราไม่กลัว อ๋อได้ครับได้ครับโอเคครับ
โอเคครับ
ใครจะถามอะไรเพิ่มเดี๋ยวให้อาจารย์
นะ
อาจารย์ปานเทพสรุป
สรุปเลย
ผมสรุปว่า
สรุปนะครับ
วันนี้พา
เดี๋ยวนะป้ายเอาลงก่อนนะ
โดยสรุปนะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า
เพราะว่าเดี๋ยวไม่เปิดเอาป้ายลงก่อนแล้วเดี๋ยวเขายกทีเดียว
1วันนี้เนี่ยเรามาสอบถามความคืบหน้า นะครับ แล้วก็ให้สอบสวนผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมแล้วก็ให้เร่งรัดคดีนะครับโดยเตรียมหนังสือมาให้นะครับให้กับทางพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางหรือผู้แทน เรียนผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือผู้แทน ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือผู้แทน โดยอ้างหนังสือคราวที่แล้วนะครับที่เรามาที่นี่วันที่ 18 เมษายน 2568 เวลาล่วงเลยมา 1 เดือนแล้วเดือนกว่าแล้วเราเห็นว่าจำเป็นต้องมาติดตามความคืบหน้าดังนั้นผมจึงทำเอกสารว่าในกรณีที่บริษัท SCT นั้น ควรจะดำเนินการถูกพิจารณาฐานคดีฐานฉ้อโกงและยักยอกทรัพย์ของประชาชนฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากมากกว่า 600 ล้านบาทนะครับ ซึ่งมี ร้านทองหลายแห่งซึ่งปิดทำการไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โคราชราชบุรีนครปฐมเป็นกลุ่มเดียวกัน แล้วก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน และมีวิธีการปฏิเสธความรับผิดชอบความเสียหายพฤติการนั้น มีการกระทำที่เราเชื่อว่ามีการกระทำที่ฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วง ระหว่างวันที่ 13 ถึง 27 มีนาคม 2568 โดยมีพฤติการกระทำความผิดแตกต่างกันต่างวาระต่างกรรม บางรายขายทองแต่ไม่ได้รับเงิน บางรายส่งมอบทองให้กับบริษัทตามกำหนด นะครับแต่ถึงวันนัดรับเงินกลับไม่ได้รับชำระ บางรายถอนทองคำประกันไม่ได้ ทองคำที่ฝากไว้เป็นหลักประกันไม่สามารถถอนคืนได้โดยบริษัทอ้างว่าไม่มีทองคำให้บางรายนำทองรูปพรรณเก่าไปส่งเพื่อรีไฟหรือว่าทำการหลอมเป็นทองแท่งเมื่อถึงวันนัดรับทองแท่ง กลับไม่ได้รับทองเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นยังมีพฤติการเกลี้ยกล่อมเพื่อเบี่ยงคดีความอาญาให้เป็นคดีความแพ่ง นะครับหลังจากเราดำเนินการมา1 เดือนแล้วนอกจากการติดตามความคืบหน้า เราจึง มีหนังสือสอบถามความคืบหน้าเพื่อขอให้ท่านตอบ และดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม 8 บุคคลขออนุญาตไม่เอ่ย เนื่องจากจะกระทบต่อรูปคดี ใน 8 คนนี้เกี่ยวข้องกับในการทำธุรกรรม และเราเห็นว่าจำเป็นจะต้องดำเนินการในการสอบสวนเพิ่มเติมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในเครือและบริษัทที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ พร้อมกันนั้นจำเป็นต้องสืบสวนและสอบสวนเส้นทางการเงิน ผู้เกี่ยวข้องทั้งระบบเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายเหล่านี้ครับ ใช่ไหมอยู่แล้ว
อาจารย์อ่านให้ฟังกันดิมีอะไรบ้างเนี่ยผมอ่านไม่ออก
ผมอ่านให้ฟัง 1 SCT ฝากทองไม่ได้คืน SCT ซื้อทองไม่ได้ทอง SCT ขายทองไม่ได้เงิน นะครับ แล้วก็เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ เป็นผู้ดำเนินการในการช่วยเหลือประชาชนเหล่านี้ครับ
เขาฟ้องมาอาจารย์รับผิดชอบนะ
แน่นอน
โอเคนะครับ ขอ
โอเคครับ
ถามเพิ่มเติมครับที่ข้างหลังโอเคนะฮะ
โอเค ช่วย ขอป้ายลงแล้วครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมีประเด็นอื่นนะนักข่าว
เนี่ยมีอะไร ส่งบอกเลย